ฟังค่ะฟังนะคะทำจมูกแบบนี้โหงวเฮ้งดีแน่นอนนะคะ ฟังแม่แล้วจะบรรลุนะคะ เอาเลยนะคะ จมูกคือราชาแห่งขุนเขาคือประธานแห่งใบหน้า คือราชาแห่งธาตุดินนะคะ การเปลี่ยนแปลงจมูกหรือการเปลี่ยนแปลงขุนเขาบนใบหน้านั้นจมูกสำคัญที่สุดนะคะ ตำแหน่งจมูกคือตำแหน่งดาวสามี เดินอายุระหว่าง สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ นะคะ จุดสำคัญของจมูกนะคะ ได้แก่วังสุขภาพนะคะ ได้แก่หนีเจียสิวเจียจุงเท้าหลังไทเทงอุยนะคะ ลักษณะจมูกที่ดีคือ หนึ่ง สันจมูกกลม สันจมูกใหญ่บ่งบอกถึงทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมั่นคงในตัวเองนะคะ จมูกเอียงซ้ายมักจะกำพร้าพ่อ จมูกเอียงขวามักจะกำพร้าแม่นะคะ ผู้หญิงจมูกเอียงซ้ายมีโอกาสกำพร้าผัวด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำจมูกให้ปังให้ดีนะคะ หนึ่ง ปลายจมูกต้องกลมนะคะ ตำแหน่งปลายจมูกเรียกว่าจุงเท้าเป็นดาวสามีและดาวการเงินอีกด้วย ดังนั้นผู้หญิงที่ปลายจมูกกลมก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้สามีดีและทำธุรกิจดี อันที่สอง ปีกจมูกห้ามตัดเด็ดขาด ใครตัดปีกจมูกคือตัดดาวสามีตัดกำแพงเงินเก็บตัดชีวิตรักที่ดีออกไป ดังนั้นปีกจมูกห้ามตัดนะคะ ลักษณะจมูกที่ดีจะต้องมีปีกจมูกที่กินมาถึงตาขาวนะคะ บ่งบอกถึงการมีรายได้หลายช่องทางและยังบ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจและความรักอีกด้วยนะคะ หลักการทำจมูกยังไม่ได้จบอยู่แค่นั้น จมูกที่โด่งเกินไปคือดาวแม่ไม้บนใบหน้า ไม่ควรโด่งเกินไปจนแก้มรองรับไม่ได้ สามภูเขาเรียงตัวกันท่านจะประสบโชคดี เรียกว่าซาซัวเฉียวงวงนะคะ นั่นก็คือแก้มทั้งสามเรียงตัวกันที่ปลายจมูกนะคะ และจุดสำคัญเลยนะคะ นอกจากโครงร่างของจมูกดีแล้วนะคะ รูจมูกจะต้องดีด้วย นั่นก็คือรูจมูกเรียมบ่งบอกถึงการบริหารการเงินที่ดีนะคะ จมูกกลมบ่งบอกถึงการโฟลว์ของเงินที่เก่งและมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นนักธุรกิจที่ทำมาค้าขายดีอีกด้วยนะคะ ส่วนรูจมูกทั่วไปของคนธรรมดาที่รับได้ก็คือรูจมูกวงรีบ่งบอกถึงหาเงินได้ใช้เงินเก่งนะคะ แต่ถ้ารู้จักเก็บก็ไปรอดดังนั้นนะคะ ปีกจมูกไม่ควรตัดปากไม่ควรตัดนะคะ ทำลายดาวสามี ทำลายดาวการเงิน ดังนั้น อยากจะจมูกเฮงปังและมีสามีดีสันจมูกตั้งตรงนะคะ ปลายจมูกกลมห้ามตัดปีกจมูก และที่สำคัญนะคะ ปีกจมูกหนาๆกินเข้ามาถึงตาขาว จะทำให้ท่านประสบโชคดีทั้งการงานการเงินและความรักฟังไว้นะคะ ฟังแม่จะบรรลุเรื่องโหงวเฮ้งอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ